ลูกนี้แทงแทงโอ้ย โอ้ยโอ้ย
ไอ้ตื่นมื้อเช้าไอ้จำเจ้าได้บ่เนี่ย
เอ็กจอห์นนี่มิวสิกครับแล้วทิดแอมครับ ตอนนี้ ทิดแอมเปิดลูกนี้
อันนี้คือมวยจริงจังมวยจริงจัง
เอาละ เอาละเออ เริ่มยก โอ้ย
มวยจริงจัง
มันตี ตี
เราไม่ได้จับเล่นๆมวยจริงจัง
ตี ไฟแดงเอ็กเอ็กเอ็กนะฮะ
ยกแรกก็มันแล้วยกแรกก็มันแล้ว
ทิดแอมบอกธรรมดาธรรมดา
ดู มาดูสิ่งที่เราทำตามิฝัน
ท ด ท
อยากจะชกมิวย
ด โอ้โห ลูกเนี้ยโอ้โห
ได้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 มามามา
เอ็กไปลูกนี้เอาโอ้โหโดนสันซ้ายทิดแอมยังอยู่ทิดแอมยังอยู่ ยังอยู่ครับ ยังอยู่ ยังอยู่
อย่าติดเช่นเข้ามาเข้ามาตีกัน
ตี เหอ ใส่ขวาครับเอ็กไม่โยนจดจดจ้องจ้องจดจดจ้องจ้องครับ เอาละ ระบบหายใจนี่สำคัญที่สุดโอ้โหลูกนี้ขวาครับ ขวาทิดแอมได้คืน ขวาทิดแอมได้คืน โอ้โหได้ขวาโอ้โหได้ขวาทั้งหมัดทั้งโอ้โห
ไม่ได้ช่วย
ลูกนี้ยกหนึ่งครับ
เราต้องดูยกสองยกสาม
เอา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 โอ้โห
ยังยังยัง
แม่ ดูครับลีลาเหลือร้อย
มาดูมาดู
ยกให้ทิดแอมครับดูฮะ มา มาต่อยมวยเพราะแผ่นดินไหวครับ โอ้
อ่าแยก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 
เสียงตบมือครับแม่โคตรมันครับ
เห็นยกแรกก็รู้แล้วนะว่าทุกคนต่อยกัน
บอกเลย โอ้โห สามหมื่นคนนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับเต็นท์มังกร นะ ทั่วทุกสาขาในประเทศไทยครับทั่วทุกจังหวัดนะครับมีเต็นท์มังกรที่ไหนอย่าลืมครับดาวรถเพียงคนละยกที่สอง
เฮ้ย
โอ้โห เปิดก่อนโอ้โหโอ้ย
มันมัน
วายโอ้โห ลูกนี้ใส่โอ้ยลูกนี้ใส่ใส่ไม่ยังใส่พี่แอมใส่โอ้ยใส่ลูกนี้ใส่แทงลูกนี้แทงแทงโอ้ยเอ็กซ์มิสิกโอ้ยลูกนี้เอาเอาที่แอมโดนเอาใส่ ไม่ยอมเอาเอา ต่างโดนต่างโดนเอา เอาเอาเอา เอา โดนไอ้ไม่ที่แอมมาจะตั้งหลักกรรมการจับแยก
ถ้าสามยกมีน็อกครับถ้าสามยกมีน็อกมีสามยก
โอ้โห ราคาตอนนี้ เรียกว่า เสมอก็ว่าได้ เอาแล้วครับทิดแอม ทิดแอมโจโจโอ้โห ขวาลูกนี้ทิดแอมครับ เอ็ก เอาละ นี่คือรองคู่เอกครับ ยกที่สามครับยกที่สาม เอาละ
ช้าลงนิด ช้าลงช้าลง ตีกันหน่อยตีกันหน่อย
เริ่มอ่อน
อย่าช้าอย่าช้าเข้าไปหน่อย
โอ้ย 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 โอ้ยโอ้โหนี่แอบโดนไปโอ้ยนี่แอบโดนไป
เข้าไปเข้าไปตีกัน
เอาละ
ตีกัน
ตีกัน
เข้าไป
กรรมการสั่งชกครับตอนนี้ ตอนนี้นายห้างบอกว่า เล่น นำแล้ว ยองยอง
สุดยอดสุดยอดทั้งสองแล้วโอ้โหขอบคุณมากๆภาพออกมาสวยงามที่สุดเลย ภาพออกมาได้สวยงามอ่ะ พี่จอนนี่ครับ พี่จอนนี่ครับอ่ะให้พี่จอนนี่รู้สึกไงบ้างครับพี่จอนนี่ครับ อันนี้อะไรนะครับ
แต่น้ำหามันเนี่ยมันอยู่ไสบุ
ได้น้อง
อันนี้
พอรู้รสชาติครับ พอรู้แล้วรู้แล้วครับ
เตะบอล
เตะบอลดีกว่า
ซ้อมยังมือซ้อมยังมือ
นี่มันไม่ไม่
แรกซ้อมซ้อมมาเรื่อยๆออกกำลังมาไปงานคอนเสิร์ตเทื่อเดียวกลับมาเหลือเวลาซ้อมอีกสองมื้อ อัดอีกสองมื้อเรียบร้อย
ได้ ขนาดนี้โอเคเลยแหละ โอ้มั่นมาก
ยิ่งถอยเยอะยิ่งเหนื่อย
ดอกดอกเข้ามุมนะ เช็คบินเลยดอกนั้นเลย
มันไปทิ้งกลางไงพี่ตุ่มมันไปทิ้งกลาง
บอกเองดังดัง ไม่ต้องออกอาวุธ
มวยก็ต้องสิละราคาต้องไหลก่อน
ไอ้ตื้นมือสองจำตัวไหนไม่ ถือไปหลายมัดด้วย